อ้าวเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ของฟรีก็มีในโลกนะครับ ของแจกนะครับ
เจ๊ทองทิพย์กันนั่นช่วย
นะครับ
แจกแล้วถ้าใครจะทำบุญก็หย่อนตู้ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ
เรียนเชิญนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงก็ได้นะครับ
เล่นแจกได้เลยของโคได้เลย
อ้าว
สร้างก็ทำมาดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก ในท้องมีคนไหม ในท้องมีคนบอกด้วยนะ นะครับโชคดีมีชัยนะครับสามวันนี้มาแล้วร่วมบุญร่วมศรัทธาแล้วก็ได้ด้วยกันนะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะครับ นะครับเหรียญมหาอุดนะครับ
เอาขอให้ผู้การด้วยผู้การยกพระอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นแหละครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวคนอื่นก็มาขอตามนะครับ จะได้ทั่วๆนะครับ นะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
นี่ทีมงานเนี่ย
ทีมงานทีมงาน
คือประเด็นคือตั้งใจมากอยากได้ทองทิพย์ที่บอกว่ารุ่นนี้ไม่มีทองทิพย์
เอ้า ปิดท้าย